พิธีกรขอเสียงตบมือดังต้อนรับพิธีกรด้านหน้าเวทีตรงนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ฮะ
ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับใน
ไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่า อันนี้แบบ
งานอุปสมบทในวันนี้ครับกับผมร้อยโทวิทูลปัตตแววครับในหารฝ่ายการพลเรือนของกต103หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกนะครับ
ทาง นี้ไง
เอง
รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะครับ
แม่กูซ้อมตั้งแต่นานนะกูซ้อมตอนเนี้ยนะ
สำหรับงานอุปสมบท พ่อนาคนะครับเตชิตมุสิตายนนะครับหรือนาคเอิร์ธนะครับในวันนี้ครับซึ่งจะบวช ที่วัดเขาหนีบนะครับ
แล้วหมุนซ้ายหมุนขวา
วิมุกตายนนะครับในค่ำคืนวันนี้ครับซึ่งจะบวช
แหงนลงหน่อยต่ำลงหน่อยดิ ต่ำลงหน่อย
ที่วัดเขาหนีบใน เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ 09:00 ก็ขอเชิญร่วม
เออ
แห่นาคพร้อมกันนะครับครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแม่นาคและพ่อนาคนะครับ
ให้มันหลวมๆไปก็ได้ให้มันหลวมๆได้ไหม
ขึ้นสู่บนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ยังไง
กูไม่ไปละ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญ
กูไม่มีผลประโยชน์กับเขาละ
นาคและแม่นาคและพ่อนาคครับ ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
โอ้ยซูมไกลเกิน
เดี๋ยวที่ให้เขามาก่อน
ในค่ำคืนวันนี้นะครับในการอุปสมบทนะครับเป็นแบบเรียบง่ายนะครับของ นาคนะครับที่อุปสมแบบสมบทแบบเรียบง่ายแล้ว ก็คงไม่เรียบง่ายนะครับมีดนตรีฉลองวงใหญ่นะครับในค่ำคืนวันนี้ครับนะครับจ้างมาจากหนองแซงสระบุรีวงใหญ่นะครับก็สมเกียรตินะครับ
เบนซ้ายหน่อย
ของ นาคนะครับในค่ำคืนวันนี้เพราะว่านาคชอบแบบดนตรีแบบอินดี้นะครับในคืนค่ำคืนนี้ครับครับคืนครับ
เบนซ้ายหน่อย ซูมเข้ามาหน่อย
ในส่วนของนะครับพ่อนาคนะครับขึ้นสู่บนเวทีแล้วนะครับในค่ำคืนวันนี้แล้วก็
เยอะไป
แม่นาคครับแม่นาคสิริพรนะครับ แล้วก็พ่อนาคนะครับพ่อนาคพันตำรวจโท อิทธิศักดิ์นะครับมุสิ วิมุกตายนนะครับพันตำรวจโทอิทธิศักดิ์นะครับวิมุกตายนนะครับท่านทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับทั้งครอบครัวนะครับ นำ พ่อนาคมาบวชในวันนี้นะครับเพราะพ่อนาค เคยเติบโตที่แห่งนี้นะครับที่เขาหนีบนะครับแล้วก็ไป ศึกษาเราเรียนที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์ที่จะอุปสมบทให้ปู่ย่าตายายนะครับเพื่อเป็น บุญกุศลต่อสืบต่อ
ไม่ถ่ายรูปเลยอ่ะ
คิวจะไปอันนี้ดิ
ไปของลูกผู้ชายนะครับที่ชายไทยจะได้อุปสมบทนะครับในเมื่อบวชแล้วอนาคตก็ต้องมีครอบครัวนะครับจุดประสงค์นะครับ
ขยับไปอีกดิ
และลำดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญ
ขยับ
แขกผู้มีเกียรตินะครับที่ทางฝ่ายเจ้าภาพ
ไปทำไมอ่ะ นี่ไงไม่เห็น
จะได้เรียนเชิญขึ้นคล้องพวงมาลัยให้เกียรติกับ ทางฝ่ายเจ้าภาพนะครับลำดับแรกนะครับผมอยากเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6นะครับผู้ใหญ่อดุลบุญทันขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ตัดต่อไหม
ตัดต่อ
ความลงหน่อย ความลงหน่อย
ไม่ใช่เยอะมึงเห็นทำไมเนี่ยเวทีเนี่ย
ครับเป็นผู้ใหญ่หนุ่มรูปหล่อนะครับ นิสัยดีนะครับผู้ใหญ่ดุลบุญทันนะครับ
พอคอแล้วก็สูง
รับใช้ประชาชนหลายสมัยนะครับผู้ใหญ่ดุลนะครับ เจอกันบ่อยในงานนะครับ
มึงต้องไปทางนู้นด้วยดิ
หืม
แหมแฟนคลับเยอะนะครับผู้ใหญ่ดุลนะครับตบมือดังเกี้ยวเลยครับยิ่งกว่าสสอีกครับ
มึงเนี่ยอยู่ตรงบันไดอ่ะ
สูงดิสูงดิโอ
โอ้
ยไม่ทันแล้ว
้ย
มึงหลบเลย
ครับเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ดุลบุญทันมากครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่
มึงหลบเลย
นวลจันทร์ นะครับ
เยอะไป
จันสาลีนะครับหรือผู้ใหญ่จุกนะครับ
เสียงมันจะเข้าไหม
เข้าสิ
อยู่ไหมครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ คนนี้ก็ผู้ใหญ่หนุ่มรูปหล่อนะครับ ผู้ใหญ่หนุ่มรูปหล่อ สืบข่าวมาแล้วว่าภรรยาไม่มีเหมือนเดิมครับนะครับ ผู้ใหญ่เขานี่ส่วนมากไม่ค่อยมีภรรยานะครับส่วนมากนะครับใครจะเป็นผู้ใหญ่ก็เรียนเชิญนะครับสมัยต่อไป
หืม
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับผู้ใหญ่นวลจันทร์นะครับ
ซูมไง จะได้ร้องว่าซูมไป
ได้รับเกียรติเชิญคล้องพวงมาลัยให้กับ
ทีละนิดดิโอ้เออซูม
นาคเอิร์ธในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นวลจันทร์นะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาต
เยอะไป
เรียนเชิญคุณสุตางนะครับ นุชตานนท์นะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับ พ่อนาคนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นี่ ต่อคนนี้เลยมึงอะ
นับไปดิ38คนอ่ะ
โอ้ยเต้พวงมามันก็จะล้นคอก่อนดิ แล้วมันจะไปคล้องใส่อะไรล่ะ
ก็เอานั้นแหละของ
นะครับซึ่งเป็นฝ่ายทางญาติของ
ซูมซูม
ทางพ่อนาคนะครับครับวันนี้เดินทางมาคล้องพวงมาลัยให้กับนาคเองครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณสตางค์นะครับคุณตานนท์นะครับได้มอบพวงมาลัยในค่ำคืนวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนันนะครับกำนันเมนะครับกำนันนันทนีหินจันทร์นะครับกำนันตำบลท่าสารานะครับขึ้นของพวงมาลัยให้กับ พ่อนาคครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
หนึ่งโต๊ะครับพี่ ไม่มันกินเยอะเนี่ยหรอเนี่ยพี่หน่อยปกติมันกิน ทีนี้รู้แล้วไงว่าลูกชอบกินโต๊ะจีนเหรอถึงเวลากินข้าว
แล้ววันนี้เห็นไหนรอบบ้านไม่ใช่
อืม
ถ่ายมันเลยดิ
ไม่ได้ถ่ายขายของ
วันนี้กำนันเมท่านเดินทางมาเองครับนะครับเดินทางมาไกลนะครับ
เนี่ยอยู่ก็มีคนทักมาขายของเลย
ซูมซูม
กำนันท่าน จะคล้องพวงมาลัยครับพ่อนาคครับให้เกียรติคล้องพวงมาลัยนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณท่านกำนันนะครับกำนันตำบลท่าศาลานะครับในค่ำคืนวันนี้ของพวงมาลัยให้กับพ่อนาคนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ขึ้นคุณบุคคลท่านนี้สำคัญมากครับสำหรับนาคนะครับท่านเป็นคุณปู่ เดี๋ยวนะพี่จุดครับท่านเป็นนะครับเพื่อนของคุณปู่ของพ่อนาคนะครับท่านพันตำรวจโทลุ่งนะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แต่ลุ่งไงเกือบรุ่นนั้น เดินไหนนะ ไม่ดี แล้วทำไมเดินมือน้าด้วย อย่าดังอีลูก ไม่ใช่ว่ะพี่หนุ่ม
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพันตำรวจโทลุงนะครับในวันนี้ที่คล้องพวงมาลัยครับพ่อนาคนะครับได้รับเกียรตินะครับ และคนสุดท้ายนะครับที่สำคัญนะครับกับพ่อนาคนะครับคือ เป็นคุณปู่พ่อนาคครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ไอ้รถไปดิ เดี๋ยวมึงต่อคนนี้เลย
กูต่อนี่ใช่ไหมโอเค
เออ
มีไหม ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณฟองจันทร์นะครับครับ ต้องขออนุญาตนะครับในโผไม่นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ใครวะปอป้านาเหรอ
ครับต้องขอขอบคุณคุณฟองจันทร์มากครับในค่ำคืนวันนี้ที่มาคล้องพวงมาลัยให้กับพ่อนาคนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณปู่ของพ่อนาคนะครับ
ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่มึง
คุณปู่นะครับเจตนา
โหยตก
วิมุกตายนนะครับ ขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับพ่อนาคนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับและเป็นประธานในค่ำคืนวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
คุณปู่ครับ มาขอคุณปู่ขึ้นไปดีนะครับ อะไรต้องบอก
โอ้ยตากล้องบังทำไมอ่ะ
ก็มึงไปอยู่เลยมึงทำไมไม่อยู่ข้างหน้า
ครับในส่วนของคุณปู่ได้คล้องพวงมาลัยทางนาคเสร็จนะครับในค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติของคุณปู่นะครับมาเป็นประธานเองนะครับท่านยังแข็งแรงอยู่ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทางฝ่ายพ่อนาคนะครับและแม่นาคกล่าวขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ
หมดแล้วอ่ะ ชื่อมึงหล่น
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ทวงนี่เป็นช่างทวงไง
พันตำรวจโท อิทธิศักดิ์ วิมุกตายนนะครับและแม่นาคคุณสิริพรนะครับวิมุกตายนนะครับกล่าวขอบคุณนะครับ กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติในค่ำคืนวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณแทนพ่อนาคแทน
เอาแล้วเขาไม่มาอยู่ใกล้
คุณแม่พ่อนาคนะครับ แทนคุณปู่พ่อนาคแทนคุณยายพ่อนาคที่ได้แขกผู้เกียรติได้มาร่วมงานของพ่อนาคในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
เป็นคำกล่าวที่สั้นๆแล้ว มีความหมายนะครับคือกล่าวขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมมาร่วมอุปสมบทนะครับฉลองในค่ำคืนวันนี้ครับก็ ในส่วนนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อแม่ขอ
เขาทำอะไร
มอบขอของมวลอะไรกับหน้าอีกครับ ญาติเชิญครับแม่จะคล้องครับแม่กับพ่อ
เขาเล่นเลย
ไม่รู้ ไม่เตรียมมั้ง เป็นด้นสด
นะครับคุณแม่บอกว่าไม่ขอกล่าวอะไรขอของพวงมาลัยนะครับก็ปลื้มแล้วครับนะครับในการบวชของลูกชายในค่ำคืนวันนี้นะครับในส่วนผมนะครับลำดับต่อไปก็ไม่อยากรบกวนแขกผู้มีเกียรตินะครับขอในการดื่มแล้วก็รับประทานอาหารขออนุญาตเวทีมอบเวทีนี้ให้กับวงตรีหลองแซงมิวสิกนะครับให้กับชาวเขาหนีบและแขกผู้มีเกียรติในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญวงตรีครับ
ไม่จะลงอย่างเดียว อ๋อ
คุณศาสตร์อยู่ไหนครับคุณศาสตร์ จะปาดิบนะครับหน้าเวทีไม่เคยออก step นะครับตั้งแต่วงตรีบอกจะกลับนะครับ ถ้าคุณศาสตร์ไม่พานางรำมาเต้นก็วงตรีจะกลับคืนนี้ครับ นะครับ คืนนี้บอกว่าคุณศาสตร์บอกซอดแจ้งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณในด้านพิธีกรด้วยเลยกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะท่านเจ้าภาพ